สวัสดีค่ะ เราชวนคุยกันในพื้นที่ของคนต่างวัย กับฟักแฟง วิภาพร และคุณอาเจิมศักดิ์ปิ่นทอง และคุณอยู่กับ มิตรLife Podcast Season 3 ตรงนี้ยังมีเพื่อน
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันใน EP นี้นะคะ จะชวนคุยกันถึงช่วงก่อนการเลือกตั้งนี่แหละค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เราเห็นตัวเลขเยอะเต็มไปหมดเลยค่ะ คุณอาขาตอนช่วงเวลาก่อนการเลือกตั้งเนี่ย เราเห็นตัวเลขการบัฟกันบนเวที จริงๆเห็นตั้งแต่ประกาศจะเลือกตั้งและลดแลกแจกแถมมากันให้พรึบเลยค่ะ ยิ่งตอนนี้ยิ่งเยอะ คุณอาว่าทำไมมันถึงฮิตนะคะ
คุณสังเกตเห็นตัวเลขใช่ไหมว่าคนนี้บอกว่า ค่าแรง600อีกคนหนึ่งบอกเบี้ยผู้สูงอายุ 1,000 อีกคน 2,000 3,000 หลายคนก็เลยล้อว่าถ้าคุณเอาตัวเลขทั้งหลายมารวมกันเนี่ย
3,000
ประเทศไทยหมดตัวแน่เลยไม่ต้องทำอย่างอื่นนะเอาเงินมาแจกแถมกันหมด
ล้มละลายค่ะ
ผมคิดว่าฟักแฟงต้อง เข้าใจอย่างนี้ ว่าทุกคนนะครับ ถ้ามีใครเอาของมาให้ มาแจกฟรีๆเนี่ย ที่เขาคิดว่าฟรีเนี่ยเขาก็ชอบสังคมไทยเป็นสังคมระบบอุปถัมภ์ มีความแตกต่าง ในชนชั้น มีความแตกต่างในสถานภาพ สูงมาก ชีวิตชาวบ้านเนี่ย เขาคิดว่า ถ้าจะให้เขาประสบความสำเร็จ หรือมีฐานะสถานภาพที่ดีขึ้นเนี่ย คงไม่ใช่เป็นเพราะตัวเอง ความขยันหมั่นเพียรหรือความสามารถของตัวเองจะสามารถยกสถานภาพตัวเองได้
เพราะวันนี้บรรยากาศการแข่งขันมันอาจจะไม่ทำให้เท่าเทียม คนก็เลยจะรู้สึกยิ่งถูกกดทับไหมคุณอา
คือเขาคิดว่าผู้ที่มีอำนาจและมีเงิน สามารถที่จะยกเขาขึ้นให้สูงขึ้นได้ หรือหนุนเขาได้หรือปกป้องเขาได้มันเป็นระบบอุปถัมภ์ที่คนไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถพึ่งตัวเองที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้ แล้วก็เป็นความจริงด้วยในประเทศไทย ถ้าคุณมีเส้นที่เขาเรียก ถ้าคุณมีผู้อุปถัมภ์ที่คอยดูแลคุ้มครองและดึงขึ้นไปเพราะฉะนั้นคนไทยเนี่ยจะติดกับการขอ ติดกับการอยากจะได้และมองว่า นายหรือรัฐหรือคนที่ไปเป็นรัฐบาล คือผู้มีอำนาจและมีทรัพยากรเยอะ ทำไมล่ะเขาก็อยากจะได้อะ นักการเมืองเขารู้นะครับ คนไทยอยู่ในระบบแบบนี้เขาเลยต้องสร้างวิธีจะได้เสียงจะได้คะแนนก็คือสัญญาว่าถ้าเลือกฉัน เป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างนายหรือผู้อุปถัมภ์กับผู้อยู่ใต้การอุปถัมภ์ถ้าคุณเลือกผม ผมก็จะให้คุณนี่เป็นบุญคุณต่อกัน
นี่สร้างบุญคุณก่อนการเลือกตั้งเลยเหรอคะเนี่ย
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นคุณจะไปโทษนักการเมืองก็ไม่เต็มปากเพราะนักการเมืองเขาก็อยากได้รับเสียง และเขารู้จับไตได้ว่าก็คนไทยชอบขอแล้วก็อยากได้ฟักแฟงคนไปไหว้พระพุทธรูปเนี่ยสิ่งแรกที่พูดคืออะไร
ขอ
ขอ เราคิดว่าผู้ที่มีอำนาจคือพระผู้เป็นเจ้า คนที่ไปไหว้พระแทนที่จะบอกว่า เรามาเพื่อที่จะมาเคารพแบบอย่างการดำรงชีวิตของท่านและอยากจะปฏิบัติตัวตามคำสอนหรือคำที่ท่านเป็นตัวอย่างและหลายคนไม่ใช่ขอเปล่าๆนะครับ ถ้าได้แล้วจะมาติดสินบนจะบนเอาอะไรมาให้
มีแลกเปลี่ยนด้วย
มีแลกเปลี่ยนนี่คือบุญคุณที่จะแลกเปลี่ยนกันคนไทยอยู่ในระบบอุปถัมภ์มานานเป็นระบบที่ ดีไม่ดีก็ไม่รู้ละเราจึงยึดกันด้วยบุญคุณเป็นการแลกเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเราจึง รวมตัวกันระหว่างคนต่างสถานะรวมตัวเข้าด้วยกันแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กัน เพราะฉะนั้นคนที่จะไปเป็นนายเนี่ย ก็ให้คนที่อยู่ใต้การอุปถัมภ์ช่วยเลือกเพื่อที่จะหวังพึ่งต่อไปในอนาคตคนไทยจะเลือกคนเนี่ยจึงเลือกคนที่หวังตัวเองหวังจะพึ่งพา
แต่บางตัวเลขพึ่งไม่ได้เลยคุณอามันทะลุทะลวงแบบเป็นหนี้แน่นอนลืมตามา
อันนั้นเขาก็แก้ตัวได้ เมื่อเขาเข้าไปยิ่งปัจจุบันนี้เขารู้ว่าพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลเดี่ยว ข้ออ้างง่ายมาก ก็เพราะว่าผมเป็นพรรคผสมผมเลยไม่สามารถจะทำอย่างที่ต้องการได้ และสิ่งที่ผมสัญญาไว้มันอยู่กระทรวงนู้นผมไม่ได้ดูแลกระทรวง ถึงดูแลกระทรวงผมก็ทำไม่ได้เพราะพรรคผสมต้องมติคณะรัฐมนตรีโยนบาปไปที่อื่นมันก็จบคราวที่แล้วก็สัญญาป่ะแจกไหมเมื่อเลือกตั้งครั้งที่แล้วแล้วเขาทำกันสักเท่าไหร่
มีเยอะเป็นพรรคใหญ่ในรัฐบาลมีทำไม่ได้ก็เยอะ
เขาทำกันเพียงแค่ 10% เท่านั้นเองที่เหลือไม่ทำกันเยอะแยะหมดไม่มีคนตามดูสถิติ ผมก็ไม่อยากจะฉีกหน้าว่าใครบ้าง ถ้าถามว่าทำไมจึงลดแลกแจกแถม สรุปก็คือตรงกับระบบอุปถัมภ์ และคุณดูไหมไอ้ระบบอุปถัมภ์เนี่ยมันอยู่ในการเมืองไทยสูงมากเลย เพราะอะไรคนหัวคะแนนก็คือผู้อุปถัมภ์ในระดับท้องถิ่น หัวคะแนนเองก็มีผู้อุปถัมภ์ในระดับที่สูงกว่า มีพวงอีกพวงหนึ่ง มีคนที่อยู่ภายใต้การอุปถัมภ์อีกชุดหนึ่ง เลือกตั้งมันก็กลายเป็นผู้หัวคะแนนนั่นนะครับหรือผู้อุปถัมภ์ในท้องถิ่นเป็นคน เลือกก็คือบอกให้ใครเลือกใคร คนที่เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองหรือเลขาพรรคก็คือผู้อุปถัมภ์รายใหญ่ ที่เอามุ้งต่างๆเข้ามา มุ้งแต่ละมุ้งก็คือกลุ่มอุปถัมภ์แต่ละกลุ่ม คุณจะเห็นว่าคนจะเป็นรัฐมนตรีคนหนึ่งจะต้องมีสสอยู่ในสังกัด7คน7คนนั้นก็คือผู้อยู่ใต้การอุปถัมภ์ของคนที่จะเป็นรัฐมนตรีหัวหน้ามุ้งสส7คนนั้นแต่ละคนก็มีระบบอุปถัมภ์ที่มีผู้อยู่ใต้การอุปถัมภ์เป็นชั้นๆไป ตรงเราเป็นการรวมตัวในแนวดิ่ง ฟักแฟงจึงไม่แปลกใจใช่ไหมครับว่าเขาจึงย้ายพรรคกันได้ง่ายๆและย้ายไปทั้งมุ้งด้วยเวลาเขาไปเนี่ยเขาไม่ได้ไปคนเดียวใช่ไหม อย่างเช่นในอังกฤษเรามีพรรคคอนเซอร์เวทีฟพรรคลิเบอรัล คุณเคยได้ยินบ้างไหมครับว่าพวกสสเนี่ยเขาย้ายพรรคจากเลเบอร์ขึ้นไปคอนเซอร์เวทีฟคอนเซอร์เวทีฟ มันย้ายไม่ได้
ไม่นะคะ มันเปลี่ยนอุดมการณ์นะคุณอา
อุดมการณ์นั้นก็คือเขา represent เขาเป็นผลประโยชน์และอุดมการณ์ของ conservative คือคนข้างบน Labor พวก Labor พวกแรงงานเขา represent พวกแรงงาน พอเวลาพรรคไหนขึ้นมาบริหารประเทศนโยบายก็เปลี่ยนทันที แต่ของเรานี่เป็นไงครับ โอ้เราย้ายพรรคกันเป็นว่าเล่น เคยอยู่พรรคนี้ คราวที่แล้วย้ายมาพรรคนี้ เที่ยวนี้ยกทีมย้ายกลับ ผมไม่ต้องบอกนะว่าใคร จริงป่ะฟักแฟงคุณมองเห็นไหม มันย้ายกันสนุกสนานเลยเพราะอะไรครับ เพราะเราไม่ได้ใช้อุดมการณ์ประเภทที่ พรรคการเมืองคือตัวแทนของคนกลุ่มแนวนอน เราเป็นแนวดิ่ง แล้วไปก็ไปทั้งแก๊งไปทั้งกวน
ไปทั้งยวง
ไปทั้งชุด เราก็พอจะเข้าใจแล้วนะครับว่าโอ้ ทำไมการเมืองไทยจึงเป็นเช่นนี้
ท่ามกลางการเมืองไทยที่ไปในแนวดิ่งเนี่ยนะคะแล้วก็ลดแลกแจกแถมที่หลายคนอาจจะมองว่าเป็นประชานิยมหลายโครงการเนี่ยนะคะ เราทำยังไงคุณอาให้เราทะลวงออกไปจากจุดนี้ได้เราต้องยืนอยู่บนความจริงแบบไหน
ไม่ง่าย เมื่อประชาชนยังติดอยู่กับ ระบบอุปถัมภ์อยากจะขออยากจะได้ คำถามคุณเป็นคำถามดีแต่ยากว่าแล้วเราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร ผมคิดว่าอย่างนี้ ถ้าคุณจะแก้ไอ้ระบบอุปถัมภ์ คุณลองนั่งสังเกต ในเมืองกับชนบทระบบอุปถัมภ์ไหนเข้มกว่ากัน ชนบท
ชนบท
ในเมืองระบบอุปถัมภ์มีแต่น้อยกว่า เพราะอะไร เพราะในเมืองมีโครงสร้างพื้นฐานมีระบบให้เขาพึ่งระบบได้ คุณขาดน้ำคุณก็ร้องการประปา ไฟฟ้าราคาแพงคุณก็ร้องแลกแหกกระเชอว่ากฟผ.ไปคำนวณมี reserve เกินมากเกินไป คุณมีระบบ คุณเปิดสวิตช์มีไฟมา ลูกจะเข้าโรงเรียนมันก็มีระบบแต่คนที่อยู่ในต่างจังหวัดมันต้องอาศัยผู้มีอำนาจและผู้มีทรัพยากร ต้องวิ่งเต้น ไม่รู้คุณเป็นเด็กต่างจังหวัดหรือเปล่าผมเนี่ยเป็นเด็กต่างจังหวัดมันต้องมีผู้ที่คอยคุ้มครองผู้ที่เราวิ่งเต้นได้ใช่ไหมจะฝากลูกเข้าโรงเรียนมีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปหาคนนั้นคนนี้มันกลายเป็นขึ้นตัวบุคคล
ใช่ค่ะ
คราวนี้ถ้าถอดจากเรื่องนี้มาเป็นนโยบายคุณถามว่าจะแก้ปัญหาไอ้เรื่องลดแลกแจกแถมไอ้เรื่องระบบอุปถัมภ์ยังไง คุณต้องสร้างระบบถ้าคุณมีระบบสวัสดิการแทนที่จะให้เบี้ยยังชีพ 1,000 หรือ 2,000 หรือ 3,000 แล้วปีหน้าก็ว่ากันใหม่เสร็จแล้วเลือกตั้งข้างหน้าเราก็มาสู้กันที่ตัวเลข อันนั้นขึ้นอยู่กับตัวคน ที่ได้อำนาจแล้วจะให้เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นระบบถ้าระบบสวัสดิการข้าราชการเขามีระบบสวัสดิการที่หักเงินเดือนและรัฐเติมอีกส่วนหนึ่งนี่คือระบบใช่ไหมแต่ถ้าคนแรงงานอิสระอีก20
ค่ะ
ล้านคน
ไม่มีอะไรแบบนี้เลย
มันไม่มีอะไรอย่างนี้คุณสร้างระบบคุณเก็บเขาตอนรายจ่ายใส่ชื่อเขารัฐเติมอีกส่วนหนึ่ง และถึงเวลาเอาเงินไปใส่กองทุนในชื่อเขา และพอคุณสูงอายุขึ้นก็คืนเป็นบำนาญทุกคนมีบำนาญ ตกลงคุณไม่ต้องมีเบี้ยยังชีพ หรือเบี้ยยังชีพจะลดความสำคัญลงทันทีเลย เพราะมันมีระบบ structure หรือ infrastructure หรือโครงสร้างหรือระบบที่สร้างไว้เป็นระบบอย่างถาวรที่ให้มันเกื้อกูลและให้มันอยู่ได้ มันจะแทนระบบอุปถัมภ์เพราะคนพึ่งระบบ คนกรุงเทพคนเมืองใหญ่มีระบบในการช่วยเขาแต่ชาวบ้านอยู่ในหมู่บ้านในชนบทมันไม่มี
มันห่างไกลมากเลยค่ะ
เขาก็ต้องพึ่งบุคคลใช่ไหมคนที่มีอำนาจในท้องถิ่น บ้านใหญ่ คุณก็เริ่มมองเห็นภาพแหละถ้าสุพรรณบุรีก็ต้องไปบ้านใหญ่อันหนึ่งชลบุรีก็ต้องไปบ้านใหญ่นครปฐมก็ต้องบ้านใหญ่หนึ่งพูดแค่นี้คุณเห็นหน้าคนลอยมาไหม
เห็นเลยค่ะว่าบ้านใหญ่ก็เลยกลายเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ แล้วเขาพึ่งผู้มีอิทธิพลเพื่อให้เข้าถึงการแก้
เขาหวังพึ่งพา และเขาไปถึงบ้านใหญ่เขาว่าไง
ขอเบรกแป๊บนึงได้ไหมคะไฟหลุด
พูดแล้วไฟหลุดเลย
<laughs> เมื่อกี้เราพูดถึงบ้านใหญ่คุณอาพูดมันยิ่งเห็นชั
เดี๋ยวต่อตอนบ้านใหญ่
ดเลยว่าเพราะคนก็ไปพึ่งบ้านใหญ่มีอิทธิพลในพื้นที่
ฟักแฟงว่าไปถึงแล้วเขาพูดว่าอะไร
ขอให้ช่วยอะไรหน่อย
ขอ คุณพูดมาทันทีเลยขอให้ช่วย
อืม
จะไม่ลืมพระคุณอ้าวบุญคุณมาแล้ว แล้ววันหลังบ้านใหญ่เขาขอให้ตอบแทนเขาเลือกเขาคุณจะว่าไง ระบบอุปถัมภ์เนี่ยมันอยู่ในสังคมเนี่ย ที่เหนียวแน่นมากๆจึงเรียกกันว่าระบบเล่นพรรคเล่นพวกอย่างไรล่ะครับ
ลากลึก
แล้วคุณจะเห็นว่าในราชการ ก็มีระบบเล่นพรรคเล่นพวก ผมจะบอกคุณให้ว่าหม่อมราชวงศ์อคิน รพีพัฒน์ซึ่งท่านเป็น กูรูในเรื่องระบบอุปถัมภ์ในสังคมไทย ผมได้เรียนรู้จากหม่อมราชวงศ์อคิน รพีพัฒน์เนี่ยมาก ท่านเสียไปแล้วท่านมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งซึ่งแปลไปหลายภาษามากเลยมีอยู่ตอนหนึ่งของหนังสือเล่มนั้นที่พูดถึงระบบอุปถัมภ์ในสังคมไทย ท่านบอกว่าถ้าจะดูระบบอุปถัมภ์ให้ชัด ให้ดูที่ทหาร
ยังไงคุณอา
กองทัพและทหารคือระบบอุปถัมภ์ที่ชัดมาก คนที่จะ มีผู้อุปถัมภ์แล้วก็มีผู้อยู่ใต้การอุปถัมภ์อยู่กลุ่มหนึ่ง ถ้านายได้รับเลื่อนไปคุมกำลังหรือไปได้ดิบได้ดีที่ไหนมักจะไปด้วยกันทั้งยวง และจะขึ้นด้วยกันทั้งแผง
ค่ะ
ถ้านายตกก็ตกด้วยกันทั้งแผง เป็นการรวมตัวในแนวดิ่ง ระบบอุปถัมภ์มันไม่ใช่มีแต่ข้อเสียนะครับมันมีข้อดีอาจารย์นคินทร์ รพีพัฒน์ท่านเขียนไว้แล้วก็เคยคุยกับผมอาจารย์นคินทร์บอกอาจารย์เจิมศักดิ์ระบบอุปถัมภ์มันก็มีข้อดีของมัน มันเป็นระบบคุมคน กองทัพเขาก็มีความจำเป็นเขาต้องคุมลูกน้อง เป็นระบบซื้อใจบุญคุณเอาไว้ผูกมัด
อืม
เอาไว้คุมคน ลองดูในกองทัพ กองทัพเนี่ยมันจะมีหลายระดับ ถ้าแยกแบบหยาบๆจะมีสองระดับคือสัญญาบัตรกับประทวน สัญญาบัตรเขาก็มีสโมสรสัญญาบัตรประทวนก็มีสโมสรประทวนยังไม่สามารถที่จะร่วมสังฆกรรมกันได้ ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีระบบลูกน้องลูกพี่เหมือนกันเลย คุณจะได้ยินเรื่องสามปอได้ยินเรื่องอะไรต่อมีอะไรก็จะเริ่มเราจะเริ่มเข้าใจระบบซึ่ง ทหารเขาก็ชินต่อระบบอุปถัมภ์แบบนี้ต้องคุมคนนะ และในสังคมไทยคนที่จะคุมคนเนี่ยเขาจะใช้ระบบอุปถัมภ์คือระบบบุญคุณ แต่ถ้าคุณถามผมว่าแล้วเราจะแก้ได้ไงต้องสร้างระบบ
อืม
ให้มันทดแทนให้เขาพึ่งระบบไม่ใช่พึ่งคน
ให้พึ่งระบบและพึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุด
ถูกในที่สุดพึ่งระบบก็คือต้องพึ่งตัวเองด้วยถึงจะพึ่งระบบนักสังคมวิทยามนุษยวิทยาเขาบอกว่า วิธีที่จะเข้าใจสังคมไม่ยากหรอก ก็คือดูเวลาเขาไปเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาพูดอะไร
อืม
และเขาทำอะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีการติดสินบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์และดูด้วยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเนี่ยชอบกินอะไรชอบอะไรถ้าไปวัดพระแก้วต้องเอาไข่ต้มเพราะจินตนาการว่าไข่ต้มพระแก้วมรกตบอกว่าเราอัญเชิญมาจากเวียงจันทร์
อ๋อ
ท่านคงชอบน้ำปลาร้าก็มีคนไปก็จะเอาไข่ต้มและน้ำปลาร้า
เอาแล้วความรู้ใหม่ของวิ
ไปติดสินบน ว่าถ้าดลบันดาลขอให้ถ้าเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วจะเอาอะไรมาถวายก็คือสินบนนั่นแหละบนไงบนบานศาลกล่าวคือสินบน
อืมชีวิตหนูรู้จักแค่น้ำแดงกับนางกวักอะคุณอา
นั่นแหละก็ imagine ว่าใครชอบแบบไหนคุณจะเห็นไหมครับ เวลาเขาบนอะไรก็จึงบอกว่าไปบนที่นี่ต้องบนนั้นนะไปบนที่นั่นต้องบนอย่างนั้นนะ ต้องการเอาใจนายต้องการเอาใจผู้มีอำนาจแต่เราก็ เอาโลกแห่งความปัจจุบันนี้ไปจินตนาการกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และคนไทยเนี่ยเวลามองต่างชาติเราก็แบ่งเป็นชั้นเหมือนกันเรามองแขกอินเดียมองจีนแต่มองฝรั่งเหมือนกันไหม
คิดว่ามีคนคิดว่าไม่เหมือนอะ
เรามองไม่เหมือนเรามองฝรั่งเนี่ยจะสูงกว่า
แต่คนในรุ่นหนูอาจจะรู้สึกว่าเท่ากันไงคุณอาแต่หนูก็รู้สึกว่าเอออาจจะมีแหละมันฝังรากอยู่ว่าไม่เท่า
โถคุณฟักแฟงลองไปดูในโซเชียลมีเดียที่เขาส่งกันสิคำพูดมันบอกแม้แต่ฝรั่งยังชม มันแปลว่าอะไร
อ๋อแปลว่าอาจจะยกย่องให้เขาดีหน่อยดีกว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเขาดีกว่า
อืม
และเราชอบมากเลยอะไรก็ตามฝรั่งเขายังชมฝรั่งเขายังทำ แบบเรา เราจะชอบ
อืม
แต่ไม่มีใครยกหรอกครับ ว่าคนซูดานยังทำเหมือนเราหรือคนซูดานยังชมสมัยก่อนเราก็มองญี่ปุ่นต่ำแต่เดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นเริ่มยกสูงขึ้นเราเองก็มองแต่ละชาติแตกต่างกันเพราะอะไร
อืม
เพราะเราเนี่ยอยู่ในสังคมที่มีความแตกต่าง
อืม
โดยสรุปก็คือ เพราะความแตกต่างเพราะความระบบอุปถัมภ์ที่เรา หวังขอหวังพึ่งพาก็เลยมีนักการเมืองที่หวังจะได้คะแนน
ค่ะ
ก็เลยสู้กันที่ตัวเลขว่า ฉันจะให้เท่านั้นเท่านี้ถ้าเลือกเราไปผู้มีอำนาจ เราไปสามารถจัดสรรทรัพยากรของประเทศได้ เราจะมาให้คุณนะ
อืม
แล้วก็ดันมีพรรคการเมืองบางพรรคในอดีตด้วยซ้ำ ก็เพราะว่าภาคนี้ไม่เลือกเราเราก็เลยไม่ให้เราก็เลยให้พรรคที่จังหวัดที่เลือกเราตอบแทนบุญคุณเฉพาะเขตมันชัดไหมครับ
ก็ชัดเจนอยู่หลายเรื่องนะคะ ทีนี้พอคุณอากลับมาพูดเรื่องตัวเลขอะแฟงผุดคำถามได้อีกคำถามหนึ่งในฐานะคุณอาเองก็นักเศรษฐศาสตร์ด้วย คุณอาคำว่าบัฟตัวเลขอะหลายอันเป็นประชานิยมคนน่ะรู้สึกว่ากลัวผีประชานิยมอะรู้สึกประชานิยมไม่ดีแต่จริงๆในมุมเศรษฐศาสตร์ประชานิยมมันมีกี่ความหมาย
ผมคิดว่าประชานิยมเนี่ยมันเป็นการบรรเทาทุกข์มันไม่ใช่ว่ามีแต่ข้อเสีย
อืม
ข้อดีก็คือว่า ก็เขากำลังทุกข์ เราก็ต้องสงเคราะห์บรรเทาทุกข์แต่คุณต้องแยกระหว่างบรรเทาทุกข์
ค่ะ
กับพัฒนา
ค่ะ
Relief and Development ถ้า Development ก็คือการพัฒนา การพัฒนาคุณต้องเอาเงินนั้น ไปสร้างการลงทุนสร้างโครงสร้างพื้นฐานสร้างการศึกษาวิจัยเพื่ออนาคต
อืม
มองไกล แต่ถ้าคุณ relief คือคุณแจกเงินเขาไม่มีเงินก็ให้เงินก็จบแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะงอกเงยต่อไปในอนาคตถ้าคุณหยุดให้และคนไทยเวลาเห็นคนทุกข์คนร้อนอะไรก็ตามยินดีที่จะควักเงินให้ข้ออ้าง อีกข้อหนึ่งของการให้ ซึ่งก็เป็นข้อดีผมไม่ปฏิเสธ แต่มันดีมันคุ้มไหมในอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
การแจกแถมการให้ มันทำให้คนเนี่ยจับจ่ายใช้สอยเงินจะได้หมุนเวียน เราก็จะได้เก็บภาษีได้มากขึ้นแต่ เรากระตุ้นเศรษฐกิจตอนโควิดเนี่ยมาเยอะแล้ว
อืม
เพราะตอนโควิดเนี่ยฟักแฟงเราก็เห็นใจคนมันไม่มีงานทำ บริษัทห้างร้านทั้งหมดปิดหมด มันทำมาหากินไม่ได้ อันนั้นก็ต้อง relief บรรเทาทุกข์
ค่ะ
สงเคราะห์แจก แล้วมันก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจส่วนหนึ่งแต่ถ้าการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการแจกมันจะทำให้ประเทศพัฒนาได้ในอนาคต มันก็เป็นเศรษฐศาสตร์ที่ง่ายมากเลยไม่ต้องทำอะไรแล้วครับกูก็แจกไปเรื่อยๆเก็บเงินมาแล้วก็แจกไปเรื่อยๆไม่ต้องทำอะไร การกระตุ้นเศรษฐกิจมันช่วยในบางเวลาเพราะคุณแย่ผมว่าผมเป็นนักเศรษฐศาสตร์เลยต้องพูดความจริง เราต้องการให้รายได้ประชาชาติของเราโตขึ้นคำว่ารายได้ประชาชาติก็คือการที่เอา คนในประเทศเอาเงินมารวมกันรายได้ของคนทั้งประเทศรวมกันเนี่ยมันโตขึ้น เราต้องการงั้น
ค่ะ
การแจกมันช่วยกระตุ้นเพียงแค่ บางครั้งบางคราว แล้วเราก็บอกว่าเขาได้ซื้อของหมุนเวียนก็ขึ้นแต่มันมีวิธีที่ยั่งยืนและในระยะยาวกว่า ก็คือการลงทุน การลงทุนเพื่อสร้างศักยภาพของแรงงานศักยภาพของการผลิต ให้มีประสิทธิภาพได้แข่งขันกับต่างประเทศได้ และสามารถส่งออกได้ มันทำให้เรามีรายได้เงินตราต่างประเทศด้วยสามารถส่งไปขายต่างประเทศมันก็จะทำให้ประเทศมีรายได้มากขึ้นของคนทั้งประเทศที่เรียกว่า GDP หรือรายได้ประชาชาติสูงมากขึ้นฟักแฟงลองคิดดูซิว่าจะเอาแบบไหนวิธีง่ายๆคือแจกลูกเดียวแล้วบอกว่าเพิ่มรายได้เศรษฐกิจเพิ่ม GDP เพิ่มรายได้ประชาชาติมันไม่มากหรอกครับแต่เงินเรามีจำกัด ถ้าเราไปลงทุน เพื่อ ให้เกิดผลผลิตงอกเงยเพื่อประสิทธิภาพศักยภาพในการแข่งขันกับต่างชาติมันจะดีขึ้นกว่าไหมการท่องเที่ยวก็เป็นการส่งออกประเภทหนึ่งเพราะว่าแทนที่เราส่งสินค้าให้เขากินต่างประเทศเขามากินในประเทศเขามาใช้ในประเทศก็เป็นการส่งออกไปอย่างหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้น การแจกไม่ใช่ว่าไม่มีต้นทุนนะครับ ต้นทุนคือคุณเสียโอกาสในการที่จะลงทุน ที่จะสร้างที่จะวิจัยที่จะพัฒนาเทคโนโลยีด้วย คนไทยเนี่ยเสียอยู่อย่างหนึ่งทั้งภาครัฐและเอกชน เราชอบลงทุนประเภทระยะสั้นให้ได้ผล ตีหัวเข้าบ้านเร็วๆคนไทยไม่ชอบหรอกครับ research กันยาว10 ปีก็จะได้ผล คุณจะเห็นว่าฝรั่งมีข้อดีตรงนี้นะครับ เขาเนี่ยอดทนศึกษาวิจัยค้นคว้าของใหม่ กว่าจะได้ผล10 ปี แล้วตอนนั้นน่ะมันมี return เป็นกอบเป็นกำขึ้นมา
อืม
อีก10 ปี แต่รัฐบาลไทยไม่ทำแล้วครับ ทำอย่างนั้นเนี่ยทำไปเดี๋ยวเปลี่ยนรัฐบาลคนอื่นมาเคลมว่าเป็นของเขาแล้วเขาเคลมแน่
เดี๋ยวไม่ได้ใจไงคะ
เดี๋ยวไม่ได้ใจประชาชน ขณะเดียวกันเอกชนก็ไม่ชอบบริษัทที่ลงทุน10 ปีก็จะได้ไม่คุ้มเราตีหัวเข้าบ้านดีกว่าสมัยผมหนุ่มๆหลังสงครามโลกครั้งที่สองมาแล้วผมเป็นเด็กๆโตขึ้นฟักแฟงจะได้ยินถ้าอ่านประวัติศาสตร์เราจะแข่งกับญี่ปุ่นเพราะญี่ปุ่นโดนสงครามโลกครั้งที่สองระเบิด ลงฮิโรชิมานางาซากิพังพินาศเราบอกว่าโอ้ เราสู้ญี่ปุ่นได้ถัดออกมาเราบอกว่าเราสู้กับเกาหลี ไต้หวันสิงคโปร์
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เราก็บอกโอ้ อย่าไปสู้เขาเลย
เขานำไปแล้วค่ะ
เขานำไปแล้วตอนนี้เราเริ่มสู้กับใครครับ
หนูว่า
เวียดนาม
อย่างแรกคุณอาเราสู้กับตัวเองก่อนตอนเนี้ย
แต่เราจะเทียบไงว่าเรากำลังคู่แข่งของเราคือเวียดนามเขมร ต่อไปก็จะสู้กับพม่า
ค่ะ
ผมว่าเพราะเราเนี่ยคิดแต่เฉพาะหน้านักการเมืองก็จะเอาคะแนนเสียงโดยเฉพาะหน้าจึงลดแลกแจกแถม แล้วก็คนไทยก็ชอบด้วยว่าโอ้แต่ผมไม่โทษชาวบ้านนะชาวบ้านเนี่ยอยู่ในระบบอุปถัมภ์มานาน และพูดตรงๆนะครับ เขาเนี่ยคิดว่าเลือกใครชีวิตเขาก็เหมือนเดิม
อืม
เพราะฉะนั้นใครที่สัญญาว่าจะให้หรือให้แม้กระทั่งซื้อเสียงแจกเงิน รับไว้ก่อน เพราะคิดว่าเลือกใครก็เหมือนกันทำไมฉันไม่เลือกไอ้คนที่เขาแจกเรา
อ
หรือเป็นืผู้อุปถัมภ์เป็นนายเป็นคนที่คอย
ม
ดูแลผู้อุปถัมภ์เรา จบ
แหมแต่ว่าแฟงว่าวันนี้ถ้าใครได้ฟังคุณอาก่อนไปเลือกตั้งอ่ะแล้วก็บนความหวังที่เราไม่อยากเหมือนเดิมอีกต่อไปเรากำลังจะบอกว่าลดแลกแจกแถมถ้าฟังคุณอาเจิมศักดิ์ก็คือไม่ใช่ไม่ดีทั้งหมดแต่เราอาจจะต้องดูว่าจะแจกอะไรแบบไหนที่จะทำให้สร้างระบบให้เราพึ่งระบบและพึ่งตัวเองได้และเปลี่ยนประเทศไทยจากวันนี้นะคะเราจบ EP นี้แค่นี้ให้คุณผู้ชมไปประกอบการตัดสินใจก่อนการเลือกตั้งแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
ThaiPBSPodcast แค่ฟังความคิดก็ดังขึ้น